สวัสดีครับอยู่กับ ADBIG เจนณรงค์อิลุนนะครับ วันนี้จะมาลองแกะกล่องรีวิวเจ้าเมาส์ที่ทาง EGA เขาส่งมาให้ครับ เป็นเมาส์ gaming ราคาที่เรียกว่าราคาประหยัดละกันนะ เพราะว่าเป็นเมาส์ gaming ไร้สายครับ ในค่าตัวอยู่ที่ประมาณ 600 กว่าบาทเท่านั้นเองครับ คุณสมบัติของมันเนี่ยเรียกว่าน่าสนใจทีเดียวไม่ว่าจะเป็นเซ็นเซอร์ครับ ที่ใช้เซ็นเซอร์ของทาง Pixart ด้วยนะครับ แบตเตอรี่ใช้งานได้สูงสุดถึงประมาณสัก 60-70 ชั่วโมงเลยนะครับ หน้าตาถือว่าค่อนข้างที่จะดูดีประกันสินค้า 2 ปีด้วย เดี๋ยวเรามาไล่เรียงดูกันครับว่าไอ้เจ้า EGA Type M8 ที่เขาส่งมาเนี่ยของจริงหน้าตาจะเป็นยังไง แล้วลองใช้แล้วจะเข้ามือหรือเปล่า ตามไปดูกันเลยครับตอนนี้เราก็มาอยู่กับเจ้ากล่องนะครับของเจ้า Type M8 ทั้ง 2 ตัวนะครับเขาจะมีให้เลือกกัน 2 สีนะประกอบไปด้วยสีขาวและสีดำนะครับ เรามาดูกันที่กล่องสีขาวดีกว่า สำหรับเมาส์นะครับ Type M8 เองเนี่ยก็จะเป็นเมาส์ใน ลักษณะ shape แบบใช้ได้ทั้ง 2 ฝั่งนะครับ ทั้งมือซ้ายและมือขวานะครับ ตัวเมาส์ก็จะมีปุ่มกดมาอยู่ด้วยกันทั้งหมด 7 ปุ่มนะครับ มีในส่วนของการปรับสีไฟที่เป็น RGB ผ่านซอฟต์แวร์ของ EGA ได้ มีการเชื่อมต่อที่เป็นไร้สายผ่าน wireless 2.4 นะครับ แล้วก็ต่อผ่านในรูปแบบมีสายได้ 2 ระบบด้วยกันนะครับ ชื่อรุ่นของเขา Type M8 นั่นเองนะครับ แบรนด์ก็ EGA นะครับ ด้านหลังเองก็จะมีในเรื่องของสเปคที่ระบุเอาไว้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นการเชื่อมต่อแบบ Dual Mode นะครับ ไม่ว่าจะเป็นปุ่มกด 7 ปุ่มนะครับ เซ็นเซอร์เป็น PMW 3325DB จาก PixArt นะครับ ไฟเป็น RGB ซึ่งปรับได้นะครับ ทั้งในซอฟต์แวร์ผ่านตัวเมาส์ได้นะครับ ตัวเซ็นเซอร์นะครับเป็นแบบ Optical มี DPI อยู่ที่ 800 ถึง 5,000 DPI สามารถปรับแต่งเพิ่มเติมได้นะครับ แล้วก็ใช้ DPI ที่ปรับผ่านซอฟต์แวร์ได้สูงสุดถึง 10,000 DPI นะ ขนาดของเมาส์นะครับตามในกล่องที่ระบุไว้ก็คือ 116 คูณ 66 คูณ 40 มิลลิเมตร น้ำหนักนะครับดูแล้วดูจะค่อนข้างหนักกว่าเมาส์ที่ ADBIG เคยจับมานะฮะ ตัวนี้จะอยู่ที่ 118 กรัม น้ำหนักพอสมควรทีเดียวนะครับ มีสายมาให้เป็นสาย 1.5 เมตรนะครับ ระยะสัญญาณอยู่ที่ 10 เมตรนั่นเองนะครับ ไฟ Ergo Shape ตัวสวิตช์นะครับเป็น Huano นะครับ 30 million click ก็คือ 30 ล้านครั้งนะฮะตัวสวิตช์ที่เขาระบุมาราคาประมาณ 600 กว่าบาทนะครับ บางร้านก็ขาย 500 กว่าๆก็มีนะครับ บางร้านขาย 650 ก็มีแต่ราคากลางจริงๆ จะอยู่ที่ 690 บาทนะครับ เดี๋ยวเรามาแกะกล่องดูกันดีกว่าครับว่าตัวเมาส์ด้านในจะเป็นอย่างไร ไปฮะ จัดไป เดี๋ยวเรามาดูกันฮะ สำหรับตัวเมาส์ นี่กล่องสีขาวนะครับ แล้วก็แน่นอนฮะเราแกะสีดำไปด้วยเลย จะได้เห็นไปด้วยว่าสองสีนั้นจะแตกต่างกันแบบไหนอย่างไรบ้าง มาฮะสีดำ มาด้วย นี่ครับ สีขาวและสีดำนะจ๊ะสำหรับเจ้า M8 นะครับ เรามาดูกันที่เริ่มจากตัวสีขาวก่อนก็แล้วกันนะครับอันนี้จะเป็นตัวสายสัญญาณนะครับ สายที่เอาไว้ชาร์จด้วยแล้วก็สามารถที่จะใช้เป็น สายตอนแบตหมดนะฮะหรือบางคนที่ ใช้ไวเลสแล้วอยากจะกลับมาใช้แบบมีสายนะครับก็ใช้สายตัวนี้ได้นะครับแต่สายตัวนี้นะครับที่ให้มา ผมมองว่ามันค่อนข้างสั้นไปหน่อยนะครับเพราะเขาให้มาความยาวอยู่ที่ 1.5 เมตรเท่านั้นเองนะครับปกติตาม standard ก็จะให้มาประมาณสัก 1.8 เมตรไปจนถึง 2 เมตรนะครับตัวนี้จะออกสั้นนิดๆนะครับแต่ก็ผมว่าแล้วแต่คนเนาะบางคนก็โอเคบางคนก็อาจจะมองดูสั้นไปนะครับสายครับเป็นหัว Type C แล้วด้วยนะครับหัว Type C แบบนี้ดีมากเพราะว่าบางทีสายตัวนี้หายไปเราสามารถใช้สายที่เป็นหัว Type C อื่นๆมา replace แทนได้เลยนะครับอันนี้เป็นของตัวสีขาวก็ได้สายขาวมานะครับแล้วก็จะมีตัว อันนี้เป็นเหมือนคู่มือการใช้งานนะครับมาให้นะเป็นคู่มือของเมาส์ Type M8 นะครับทั้งการปรับไฟนะครับที่สามารถปรับได้เลยโดยกดคลิกขวาแล้วก็ กดตัว middle button นะครับเป็นเวลา 3 วิก็จะปรับสีได้ 7 โหมดด้วยกันนะครับอันนี้เป็นคู่มือมาให้แล้วก็ตัวเมาส์นะครับ ตัวเมาส์เอง ดูแล้ว เมาส์ค่อนข้างที่จะยาวอยู่เหมือนกันนะ นี่ครับสำหรับตัว shape ของตัวเมาส์แลดูยาวใช้ได้เหมือนกันนะ ตรงบริเวณตรงนี้ครับก็จะมีเป็นโลโก้ EGA นะครับมีไฟบริเวณตรงลักษณะบั้นท้ายของตัวเมาส์นะครับแล้วก็จะมีในส่วนของตัว receiver แปะมาให้เลยตรงนี้นะครับสำหรับตัวเมาส์ก็จะเป็น shape อารมณ์ประมาณใช้ได้ทั้ง2มือเนาะทั้งซ้ายและขวาเลย ลักษณะแบบนี้นะครับมีตัว scroll เมาส์ซึ่งมียางนะครับกันลื่นมาตรงนี้ก็น่าจะมีไฟด้วยนะครับรวมไปถึง คลิกซ้ายคลิกขวาตรงนี้แบบนี้นะครับ มี back and forward นะครับปุ่มคลิกบริเวณนิ้วโป้งด้วยนะครับการเชื่อมต่อก็สามารถเชื่อมต่อผ่านหัว Type C ได้นะครับเดี๋ยวลองเชื่อมดูสิ นี่ แบบนี้นะครับการเชื่อมต่อเป็นลักษณะประมาณนี้ ก็จะสามารถใช้เสียบสายก็ได้หรือใช้ไร้สายก็ได้เช่นกันนะครับอ้อลืมแจ้งไปนะครับตรงกลางตรงนี้จะเป็นปุ่ม DPI นะครับจะมีเพิ่มกับลดในตัวเลยนะครับกดข้างบนคือเพิ่มกดข้างล่างคือลดนะครับตัวเซ็นเซอร์นะครับจะใช้เป็นตัว Pixart นะครับ PMW 3325 นะครับอยู่ข้างในตรงนี้เป็น Optical Sensor นะครับแล้วก็ในฝั่งตรงนี้เนี่ยจะเป็นสวิตช์นะครับสำหรับเปิดปิดตัวเมาส์นะครับ on คือเปิด off คือปิดนะครับแล้วก็จะมีตรงกลางด้วยนะครับตรงกลางจะเป็นโหมดสำหรับถนอมแบตเตอรี่นั่นเองนะครับหรือโหมด Eco นะใช้งานนะครับโหมด Eco ได้ 70 ชั่วโมงนะครับถ้าใช้งานในโหมดปกตินะครับจะได้ 40 ชั่วโมงนะครับตัวนี้ก็จะชาร์จเต็มได้นะครับภายใน 2 ชั่วโมงจาก 10% ครบ 100% ได้ภายใน 2 ชั่วโมงนะฮะอันนี้ก็คือในส่วนของตัวเมาส์แล้วก็จะมี feet เมาส์นะครับมาให้ 4 มุม 1 2 3 4 แบบนี้นะครับมีตัวสติกเกอร์แปะมาต้องลอกก่อนใช้นะครับที่ feet เมาส์ทุกอันจะมีแปะมาเลยนะจ๊ะนี่คือตัวเมาส์นะครับในตัวที่เป็นสีขาวนะครับ นี่เดี๋ยวเรามาดูตัวเมาส์เฮ้ยมันเท่ากันเลยนี่หว่าไซส์หน้ากล่องกับไซส์ตัวจริงเท่ากันเลยนะครับ สำหรับตัวเมาส์นะครับในส่วนของตัวสีดำ มาแบบนี้เลย เทียบกับสีขาว ขนาดแน่นอนว่าเท่ากันอยู่แล้วนะครับ ลักษณะก็เหมือนกันนะครับมีปุ่มทั้งหมด7ปุ่มนะครับมี scroll ที่เป็น ตัวยางมาด้วยกันลื่นนะครับ feet เมาส์นะครับตัว receiver นะฮะก็จะอยู่บริเวณตรงฐานนะครับซึ่งเป็นแม่เหล็กด้วยนะครับสวิตช์นะครับเหมือนกัน feet นะครับ feet ตัวนี้ก็จะเป็นสีดำไปเลยนะครับอย่าลืมลอกสติกเกอร์ออกด้วยเดี๋ยวผมขอสัมผัสตัวเมาส์หน่อยสิว่า feeling เป็นอย่างไรเฮ้ย เมาส์ค่อนข้างที่จะหนัก นะครับอย่างที่บอกคือน้ำหนักของมันอยู่ที่118 กรัม คนที่ชอบเมาส์ที่มีน้ำหนักหน่อยน่าจะชอบตัวนี้กันนะครับแถมราคาไม่ค่อยสูงด้วยเรื่องของเนื้องานวัสดุนะครับ พลาสติกตรงนี้ก็จะเป็นพลาสติกแบบด้านๆนะครับ feel ธรรมดาไม่ได้มี feel แบบ soft touch นะครับ นี่ feel ก็ธรรมดาธรรมดานะครับไม่ได้เป็น feel soft touch แต่ประการใด นะครับมีโลโก้เหมือนกันสวิตช์นะครับปรับ DPI แต่ตรงนี้ผมชอบนะครับตรงที่เป็น scroll เนี่ย มันจะเป็นยางกันลื่นเนาะเวลาใช้งานนะฮะมันก็จะเข้ากับนิ้วได้เป็นอย่างดีนะครับแล้วก็จะไม่ค่อยพลาดเวลาเปลี่ยนอาวุธหรือใช้ skill ต่างๆนะครับ layout ตรง นิ้วโป้งใช้ได้ โอเคเลยนะครับ โอเคนะ feet เมาส์นะครับอย่าลืมนะฮะว่าตอนจะใช้จริงต้องแกะลอกออกมาด้วยนะครับเนี่ยฮะ ลอกออกมาด้วยนะถ้าไม่ลอกออกมามันจะ feel มันจะไม่ได้นะครับมันจะไม่ลื่นนะฮะ ต้องลอกออกมาด้วยนะครับซื้อไปอย่าลืมลอกนะครับเห็นหลายคนลืมนะฮะบางทีผมเองก็ลืม <laughs> เพราะว่ามันเนียนไปกับตัวเมาส์อะเนาะนี่ครับอันนี้เป็นตัว feet เมาส์ ลอกออกมาทั้ง4ด้านเลยนะครับแบบนี้นะครับถ้า feet อันนี้มันเริ่มที่จะสึกก็สามารถเอามาเปลี่ยนได้นะครับส่วนตัวนี้เป็นตัว dongle นะครับตัวรับสัญญาณ เป็นแม่เหล็กนะครับเสียบไปเลย ไม่มีหลุด ไม่มีหลุดนะครับอันนี้ก็เหมือนกันสีขาวก็จะเป็นสีขาวสีดำก็จะเป็นสีดำตัวรับสัญญาณ 2.4 นะครับมีข้อแนะนำนิดนึงสำหรับตัวรับสัญญาณนะฮะเวลาใช้งานเนี่ย พยายามหาตัวสายที่เป็น Extend นะครับ Extend Dongle ออกมาวางไว้บนโต๊ะใกล้ๆกับเมาส์ตัวสัญญาณมันจะไม่ได้ขาดนะครับถ้าเราเอาคอมเนี่ยไว้ข้างล่างหรือเอาคอมไว้ข้างบนแต่เอา receiver ไปเสียบไว้ข้างหลังเคสบางทีตัวเคสคอมนี่แหละมันจะบังนะฮะทำให้บางทีใช้แล้วเมาส์เนี่ยไม่ smooth นะฮะหรืออุปกรณ์ wireless อื่นๆก็ตามก็จะเกิดอาการแบบนี้ได้แนะนำให้หาตัว dongle นะครับมาเพื่อขยายตัวสัญญาณเดี๋ยวผมจะลองขึ้นภาพไว้ให้ดูว่าเป็นแบบไหนอย่างไรนะฮะหรือว่าง่ายๆก็คือตัวที่เป็นสายขยายสัญญาณ USB นั่นเองนะครับซึ่งนี่ก็คือเมาส์นะครับ EGA นะครับที่เป็น Type M8 ทั้ง 2 ตัวเลยไม่ว่าจะเป็นตัวสีขาวและตัวสีดำนะครับเดี๋ยวเราจะเอาไปลองเล่นเกมดูกันรวมถึงเดี๋ยวเราจะลองไปเข้าดูตัวซอฟต์แวร์กันด้วยนะครับว่าหน้าตาซอฟต์แวร์ของเขาเนี่ยจะเป็นอย่างไรและตอนใช้งานจริงของเจ้าเมาส์จะเป็นอย่างไรนะครับเดี๋ยวเราพาไปดูกันแต่ก่อนอื่นนะครับที่จะพาไปดูกันให้ดูตรงนี้หน่อยแล้วกัน ในเรื่องของไฟ นะครับมาไหมวะ นี่ ใช้ได้นะอันนี้ตรงไฟตรง scroll ของเขานะครับ มีไฟเปล่งประกายตรงนี้ด้วยนี่แล้วก็ตรงโลโก้นะครับก็จะมีไฟเปล่งประกายตรงนี้เหมือนกันตรงนี้จะเป็นตัว Spectrum Lightning นะ Spectrum LED นะครับแล้วก็บริเวณฐานด้านหลังตรงนี้ก็เป็นไฟด้วยนะครับ เมาส์ราคา600กว่าบาทนะครับ Type M8 นะภาพรวมตรงนี้โอเคอยู่นะ ส่วนตัวสีขาวนะครับเดี๋ยวมาลองดูกันหน่อยสิ เสียบ dongle กัน แล้วก็มาดูไฟกัน เปิดเรียบร้อยพอคลิกปุ๊บไฟมานะครับ ตัวนี้ไฟแสงมันจะสว่างหน่อย นะฮะอันนี้ก็จะเป็นตัวไฟตรง scroll ตรงบริเวณด้านหลัง นะครับก็จะมีไฟเหมือนกัน ฐานข้างหลังตรงนี้นะครับอันนี้ต้องปิดให้ดูกันเพราะว่าแสงมันค่อนข้างจ้า ตรงโลโก้นะครับ ตรงนี้ก็จะมีเหมือนกัน แล้วก็ตรงในส่วนนี้นะครับเป็นสกอร์ต่างๆ ก็สวยอยู่นะ ชอบสีไหนครับ สีขาวหรือสีดำครับ นี่ฮะ เป็นไง ใช้ได้นะ เรื่องไฟ โอเคอยู่นะครับ สวยดีสวยดี ในส่วนของไฟ ชอบชอบชอบ นี่ฮะ โอเค เดี๋ยวเราไปลองทดสอบการเล่นเกมดูกันต่อได้เลยครับ เราก็อยู่ในซอฟต์แวร์ของ EGA นะครับ ดาวน์โหลดผ่านในเว็บไซต์ของ EGA ได้เลยนะครับ ก็จะมีหัวข้อแรกเป็น Lighting Setup นะครับ ก็จะเป็นในเรื่องของการเซตสีไฟต่างๆนะครับ ผ่านตัวซอฟต์แวร์กันได้เลยนะครับ ในส่วนนี้นะ ก็เป็น Static Color Breathing นะครับ Neon อะไรต่างๆนะครับ Cycle Breathing Wave นะครับ Marquee นะครับ นี่ก็คือในเรื่องของตัวไฟนั่นเองนะครับ ตั้งไว้เป็น Cycle Breathing ดีกว่า เท่สุดแล้วนะครับ รวมไปถึงนะครับ ก็จะมีในเรื่องของตัว Button Setting นะครับ Button Setting ก็จะเป็นในส่วนของตัวปุ่มคลิกต่างๆนะครับ ที่เราสามารถตั้งค่ากันเองได้เลยนะครับ มีในส่วนของการตั้ง DPI นะครับ ตั้งได้ตั้งแต่ 800 มาจนถึง 10,000 DPI เลยนะครับ แล้วก็สามารถตั้งได้ทีละ 100 นั่นเองนะครับนี่ครับ 100 200 300 400 เพิ่มได้ทีละ 100 นะครับ ลงไปถึงหลัก 10 ไม่ได้นะครับ รวมไปถึงมีในเรื่องของ polling rate นะครับ report rate ได้ 125 250 500 1000 นะครับ มาโครครับ ตรงนี้ครับ สามารถปรับได้แต่ก็ต้องดูกับโปรแกรมและเกมด้วยนะ อาจจะโดนแบนได้นะ ต้องระมัดระวังกันนิดหนึ่งนะครับ แล้วก็จะมีในเรื่องของการเซฟโปรไฟล์ต่างๆ การโหลดโปรไฟล์ต่างๆ จากในเครื่องนะครับ การรีเซ็ตค่าก็ได้เช่นกันนะครับ นี่คือในฝั่งของตัวซอฟต์แวร์นะครับ ตอนนี้เราก็มาลองทดสอบ CSGO กันนะครับ กับตัวเมาส์ EGA Type M8 1 คิวไป 2 คิว อุ้ยสำหรับตัวเมาส์เองในเรื่องของทรงเมาส์นะครับ มันก็จะเป็นทรงที่จับได้ 2 มือนะ แต่ตัวเมาส์จะมีความสูงของตัวเมาส์ขึ้นมาพอสมควรทีเดียวนะครับ ตรงช่วงอุ้งมือครับ ก็จะสูงกว่าเมาส์ตัวอื่นที่ADBIGเคยจับมานะครับ แล้วก็ดูเหมือนว่าความยาวของเมาส์เนี่ยจะยาวมานิดหนึ่งนะครับ อาจจะต้องปรับตัวในการใช้งานกัน รวมถึงน้ำหนักเองนะครับ น้ำหนักก็จะมีมากกว่าเมาส์ไร้สายอื่นๆ ในช่วงนี้ที่ADBIGได้ลองมานะครับ ตัวเมาส์นะครับมันจะ มีความ delay อยู่นิดหนึ่งนะครับในการคลิกอะไรแบบนี้ครับมันจะมีรู้สึกได้อยู่ นิดหนึ่งนะครับแต่โดยภาพรวม ก็ใช้เล่นเกมได้อย่างไม่เคอะเขินนะ อย่างตอนนี้ก็เก็บไปแล้วนี่ หลายคิวอยู่เหมือนกันนะครับก็ยิงได้สบายๆเลยนะครับสำหรับเจ้าตัวเมาส์นะครับก็ค่อนข้างน่าสนใจนะครับสำหรับคอเกมมิ่งที่อยากจะได้เมาส์ไร้สายในราคาไม่แพงนะครับ shape ของมันผมว่าโอเคแต่ตรงช่วงนี้ อย่างที่บอกก็คือมันจะสูงหน่อยน้ำหนักเองนะครับอยู่ที่ประมาณ118 กรัมก็ถือว่าหนักกว่าตัวอื่นนะครับถ้าคนที่ชื่นชอบเมาส์ที่มีน้ำหนักเยอะหน่อยตัวนี้ก็ อาจจะตอบโจทย์ได้ค่อนข้างดีแต่ถ้าคนสายเมาส์เบานะครับตัวนี้อาจจะหนักไปหรืออาจจะต้องปรับตัวกันสักเล็กน้อยนะครับ รวมถึงในเรื่องของเซ็นเซอร์อันนี้ค่อนข้างที่จะนิ่งแล้วก็คมนะครับแต่ผมไม่รู้ว่าคิดไปเองหรือเปล่าว่าตัวเมาส์เนี่ยมันจะมี ในเรื่องของความ delay อยู่ประมาณเสี้ยววิครับจริงๆก็แทบจะแยกไม่ออกอะแต่ถ้าเราเคยจับเมาส์ที่ไวๆมาเราจะพอรู้สึกได้นะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยอยากจะให้ลองไปสัมผัสตัวจริงกันดูนะครับแล้วค่อยตัดสินใจกันหน้างานอีกครั้งหนึ่งก็ได้นะครับเพราะบางทีเมาส์มันก็เป็นเรื่องของผู้ใช้งานด้วยนะครับเข้ากับบุคลิกหรือว่าเข้ากับลักษณะการวางการจับการถือตัวเมาส์ของเพื่อนๆหรือเปล่าใครที่สนใจนะครับก็ลองดูกันครับสำหรับเจ้า EGA Type M8 ตัวนี้นะครับภาพรวมถือว่าคุ้มค่าคุ้มราคากับเมาส์ในช่วงราคา600 กว่าบาทเท่านั้นเองนะครับขอบคุณทาง EGA ที่เอื้อเฟื้อเมาส์มาให้ได้ลองเล่นลองดูกันด้วยสำหรับตัวนี้ส่วนตัวผมว่าคุ้มราคาดีทีเดียวนะครับ ฝากไว้ด้วยครับสวัสดีครับ